เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำยอแยเดี๋ยว
ที่ฉันเรียกทุกคนกลับมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าฉันใจอ่อนนะ แต่แค่คิดว่าคนเรามีสิทธิ์จะผิดพลาดกันได้ แล้วในเมื่อผิดพลาดแล้วเนี่ยก็ควรได้รับโอกาสใช่ไหม
ขอบคุณมากนะคะคุณจีน
ถ้าสำหรับผมนะครับ ก็วันไหนที่ไม่ได้ทำงานกับคุณจีนน่ะ ผมก็เหมือนจะ หายใจทิ้งไปวันๆน่ะ
เอาล่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ย นั่นก็คืองานที่ต้องทำทั้งหมด มีด้วยกันสองงานใหญ่พรุ่งนี้เที่ยงต้องทำให้เสร็จ
พรุ่งนี้เที่ยงจะไปทันได้ยังไงคุณจีนเที่ยงยังไม่ทันเลย
ได้ยินอย่างนี้หมดแล้วค่ะ จะหมดแรงไปทำไมล่ะคะเพิ่มพลังชีวิตด้วยน้ำแร่อมฤตค่ะ เพิ่มพลังชีวิตกระปรี้กระเป๋าสดชื่นสดชื่น
โอ้ดีจริงๆเลยค่ะ
หยุดหยุด น้ำแร่อะไรพี่ยุน
อ้าวก็น้ำแร่แบบเอาคลายไงคะ
นั่นไง
อุ้ย
คือ ฉันอยากจะขอโทษทุกคนอ่ะ จริงๆแล้วนะฉันก็มีส่วนผิดที่ทำให้วงของเราแตกเหมือนกันอ่ะ ฉันเอาแต่มองข้อเสียของคนอื่นโดยที่ ไม่ได้ดูข้อเสียของตัวเองอ่ะ
โอ้โหไม่เลยครับคุณวิ้งถ้าเกิดคุณวิ้งจะขอโทษเนี่ยนะครับพวกเราทุกคนก็ต้องขอโทษเหมือนกันครับใช่ไหม
อืม งั้นเปลี่ยนจากคำขอโทษเป็น
เป็นอะไรอะคะ เป็นการที่ไม่ต้องมายุ่งกับพี่โจ๊กอีกเลยแล้วก็ไม่ต้องมายุ่งขิงกับพี่โจ๊กอีกต่อไปใช่ไหมคะ
เป็นการกลับมาเป็นนักร้องวงเมอร์ลินต่างหาก ได้ไหมล่ะ
ก็แล้วแต่นายดิ เป็นหัวหน้าวงไม่ใช่เหรอ ตามใจแล้วกัน
เย้วงเมอร์ลินได้นักร้องนำกลับมาแล้ว
เอะอะอะไรกันเหรอจ๊ะเด็กๆคุยอะไรกันอยู่
แม่ วิงได้กลับไปเป็นนักร้องนำวงเมอร์ลินแล้วค่ะ
โอ้ ตายแล้ววงยังไม่แตกแยกกันอีกเหรอเนี่ย
ป้าชี
อันนี้ แม่กับป้าน่ะฝึกทำขนมกับป้าป๋า ฝีมือใช้ได้นะ
หยุดเลยอย่ามาใช้คำว่าฝีมือใช้ได้กับฉันฝีมือดีเลยแหละ ง่ายจะตายไม่เห็นจะยาก
ถูกแล้วครับคุณพี่ครับกว่าเราจะได้อะไรมาเนี่ยเราต้องรู้จักอดทนบ้าง
ยาก รู้แล้วพูดวันไม่รู้กี่รอบไอ้คำนี้
ขนมน่าทานจังเลยอะค่ะมันคือขนมอะไรเหรอคะสีสวยๆ
โอ้ก็เค้กผลไม้รวมยังไงล่ะไม่รู้จักเหรอ
เออจริงๆต
อนแรกเนี่ยนะ มันก็น่าแปลกใจอยู่นะ คิดว่ามันไม่น่าจะอร่อยอ่ะ เพราะว่าเราเอาของหลาย ๆ อย่างที่มันไม่น่าจะเข้ากันได้เนี่ย มาใส่รวม ๆ กัน แต่ว่าในที่สุด มันก็ใช้ได้แล้วมันก็อร่อยมาก
อ่ะ
กรี๊ดเลย
ไม่เชื่อลองชิมดู
อุ้ย
เออ
เลยลูก
อืม
ป้าทำป้าทำ
แม่ก็ทำแม่ก็ทำ
ทำน้อยทำมาก
จ้า จะว่าไปแล้วเนี่ย มันก็เหมือนกับวงเมอรินของเราเนาะ ต่างคนต่างสไตล์ แต่พอมารวมกันแล้ว น่าอร่อยดีอ่ะ
นี่เธอ ทำไมวันนี้พูดมีสาระกว่าทุกวันเนี่ย
สวยใสไม่ไร้สมองอย่ะ
เออ แต่กว่าวงของเราจะครบรสเหมือนเค้กผลไม้รวมอันนี้ได้นะ เราคงต้องหามือกลองคนใหม่ให้ได้ก่อน แม่ก็ตั้งวงไม่ได้อะ
คงไม่ต้องหามือกลองคนใหม่อีกต่อไปแล้ว เพราะมือกลองคนเก่าคนนี้ กลับมาแล้วจ้ะ คืออย่างนี้ทุกคนครับ คือ พี่ไปคิดดูแล้วนะ ก็คือว่า พี่ไม่น่าจะเหมาะกับการเป็น เม่นเกาหลีสลายเฮโยอะไรอย่างเงี้ยฮะพี่เม่นน่าจะเหมาะกับการเป็น เม่นเมอรินมากกว่า เย้
ไปพี่ เราไปซ้อมดนตรีกันดีกว่า ฉลองกันกลับมาของวงเมอร์ลินไป
โอ้เดี๋ยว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  คุณโกครับ คือก่อนที่เราจะไปซ้อมดนตรีกันเนี่ยนะครับผม พี่ขอตัวไปเข้าห้องน้ำกันดีกว่านะ
เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะพี่ ทำไมพี่ถึงเดินประหลาดอย่างนั้นนะคะ
เออ นั่นดิ เป็นไรอ่ะฮะ
เฮ้ย หรือว่า
เฮ้ย พี่เม่น
พี่ไอ
หน้า หน้า
เดี๋ยว อย่าเอาออก
ค่อยๆค่อยๆ
ค่อยๆมั่นใจพี่ชาย พี่ชาย
อย่าหนูนาอย่าดึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆผมนะเนี่ย
ก็
แหมสระผมผมร่วงมากกว่านี้อีกนะ
ไปตามห้องน้ำร่วงเยอะกว่านี้อีก ต้องบอก ครับ มันหลุดแรงจริงผมผมอ่ะดูสิ โอ้
สำออยสำออยมันเป็นเทปกาวเอฟเฟกต์
มันเป็นการแสดง
มันเป็นเทปกาวเอฟเฟกต์
ใช่แล้วค่ะ
ทำรูปผมอยู่แล้ว
แหวกไหมล่ะ
แหมวิ่ง
เดี๋ยวเสกให้ละไม่ต้องทำโยเยเดี๋ยวเสกให้ละ everything you say ถ้าเสกให้เธอเธอต้องเลิกเกเร เผยใจ inside พูดมาเดี๋ยวเสกให้และปาดาดาปาปา